นี่อ่ะวันนี้เลยนะครับเอสซีจี
อืม
เมืองทองต้องบอกว่าได้ไปที่ ต้องบอกว่าไปมอบของแล้วกันนะครับคือไปเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา
อืม 10 โมงโอ้ยประมาณเที่ยงแต่ว่าไปต้องนั่งรอก่อนนะครับเพราะว่าที่โรงพยาบาลศิริราช
ใช่ ก็ไปกันทั้งหมดเลยนะครับนักเตะเนี่ยก็มีทางฝั่งอดิศรพรหมรักษ์วัฒนาภัยนุ่มดังวานลำนะครับโค้ชโกามาก็ไปขณะที่คุณวิรักษ์เหลาทองประธานสโมสร เอสซีจี เมืองทองกับคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรก็ไป
นี่ นะอ่า ครับ
นะครับแต่ต้องบอกว่า ไปเนี่ย นอกจากทางฝั่งเมืองทองแล้วยังมีคุณปารินผู้จัดการฝ่ายกิจการพิเศษและกีฬาบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน
อืม ครับ
คุณเดชผู้บริหารจากบริษัท shoot Sport จำกัด
ครับ
แล้วก็โอ้โหเนี่ยไปมอบชุด PPE จำนวน230 ชุด
อืม
และหน้ากากผ้านะครับให้กับทางฝั่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช
อืม กลับนี่ครับเต็มเลยนะครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิตวามวันนิช
อืม อืม
นี่ครับบรรยากาศ
แล้วก็โครงการอย่างนี้ไอ้อย่างนี้นะครับเราก็จะมีต่อไปอีกนะครับในส่วนของเมืองทองก็จะไป
ใช่ ครับผม
คือหลังจากนี้แล้วก็จะมีโรงพยาบาลต่อๆไปด้วย
ใช่
ในขณะเดียวทุกคนที่ซื้อก็จะได้มีส่วนตรงนี้
คือนอกจากที่จะไปช่วยโรงพยาบาลแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมีช่วยสังคมต่อ
อืม อืม
จะเป็นอีกหนึ่งด้านแล้วกัน
ครับ
อันนี้คือช่วยบุคลากรที่ เขาไปต่อสู้กับโควิดโดยตรงนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ทางฝั่งแพทย์ต่างๆเนี่ยทั้งชุด PPE นี่คือจำเป็นเลยนะ
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
ที่ต้องใส่แล้วเวลาไปรักษาคนที่ป่วยโควิด
อืม
รวมถึงหน้ากากผ้าต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปช่วยสังคม
อืม
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะนง
อืมใช่สิใช่สิเป็นสิ่งที่ก็บอกแล้วไงแต่ไม่ใช่แต่ เมืองทองอย่างเดียว ผู้ให้การสนับสนุนทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ที่ก็ได้มีส่วนร่วมกันหมดอย่างที่เราพูดกันก่อนหน้านี้ว่าก็มีหักส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือ
ใช่
แพทย์นะที่จะป้องกันเรื่องของโรคโควิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากทำบุญเนี่ยและอยากแบบได้ของด้วยก็คือไปซื้อได้นะครับสินค้าเหล่านี้ที่ทาง
อืม ครับ
เอสซีจี เมืองทองเขา
อืม
นำมาเปิดขายในช่วงที่มีไวรัสโควิด -19 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเอ่ยเสื้อแข่งขัน
ใช่ใช่ อืม เสือเอออะไรมีหมด
คือเขาจะหักรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยแล้วจะมอบอย่างนี้ตลอดนะครับ
ใช่ใช่